นั่น
พี่น้องไอ้เบ้าไว้
เย็นนะพี่
เดี๋ยวจะพูด
ไม่บางทีพอพอเราอัปโหลดลง YouTube แล้วมันเอียง
ต่างเขาไม่รู้น้ำตา
มันเอียง มันไม่เต็มจอให้
ร่างกายปีอย่างเด็กจัง
เออ
อันนี้หน้าว่าหน้าว่าเต็มจอแล้วนี่
มันจะเป็นเหรอ
แต่ว่าไม่ถึง
เออเป็นติด
น่าจะยัน
โอ้ยติดเด็กติดเด็กไม่ได้
ไปไปตามตะพ้น
ชาลา
เอาแล้วบ่อบ่อนี้กี่กี่เดือนเนี่ยน้องบอยนี่
ฮะ
เขาทำมากี่เดือนแล้วนี่
มาถึง
ว่าที่เขาเขาก่อไว้
โอ้หลายปีเลยครับ
นั่นนะ นานเหลือกัน
ไว้แต่ตอนนั้นพบตัวนู้นก็ไม่รู้
ครับพี่เมื่อเหมือบางทีนี่ ปีน้อยก็ยังกินอย่างนี้นะ
นำกล้วยได้เลยพี่วัด
ใครก็
ไอ้แต่หน่อยเต้าอัน
จำไม่ได้
ใช่
ยิ่ง
ผู้หญิงอายุสามสิบเก้าปีเหรอ
ผมเลยว่าแบบ
ผู้หญิงยังยังเด็กเลยนี่
ในรูปใต้ผมเป็นน้องที่ที่บริสุทธิ์นะ แต่ว่าผมที่บริสุทธิ์มันเด็กเพศแต่เงี้ยเลย
อืม
ดำดำไหม
อายที่ก็ไม่
ก่อนส่ง
ทุกคนดำ
สบายเออ
โรงงานใหญ่
ไปมาเร่งแล้ว
เดี๋ยวเคยเห็น
แต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นครบแต่นี่นะว่าก็จะ
ว่าตั้งโป๊กไม่
หน้าว่าไปวัดนู่นละไม่รู้วัดไหนเลยว่ะ นี่ น้องบอยอันนี้ประมาณกี่โลนี่นี่
ประมาณหนึ่งตันครับเนี่ย
หนึ่งตันของหมากัน
ที่มันมันต้องตันเรือพี่
โอ้ ตัวบ่อบ่อใหญ่
เนี่ยผมก็ใต้พี่โอ้ยบ่อใหญ่ไหมตัวนี้พี่บ่อที่ว่าใจได้ที่งานรอยว่าตันน่ะ
โอ้
อยู่ผมไปตรงไงเดี๋ยวใต้ไหม
ที่ที่ที่เออ
อยู่ผู้เดียว เดี๋ยวใต้ไม้ตัวนี้พี่ผมนี่ตัดไม้บ่อนจ้องด้วย น้อยรอยห้าตัน จ้องน้อยจ้องรอยจ้องรอยสิบตัน
โอ้ จุได้ขนาด
เดี๋ยวตอนตามไปใจเล็กตะแกรงกุยแต่ว่าเจียว
โอ้ แล้วแล้วเวลาเข้าโรงลมอ่ะ
เร่ง
มันใช้เครื่องไหม
ไอ้นี่ไม่ใหญ่ก้าวลงรวมกับ
เอาน้ำยางส่ง
มาเลย
ส่งมาเลยทีเดียว
ก้าวลงรวมมันใจอยากก้าวไม่ได้
มันมันมันเข้าไม่ได้ เพราะมันเป็นโรงงานใหญ่อ่ะ
ครับพอดีก้าวไปโรงงานผลิตตุ่งมือไว้ไหม
อืมโรงงานผลิตถุงมือแล้วถุงยางอนามัยพวกนี้
ไม่ต้องอะไรกันนะ
<laughs> จัด อืม
เนี่ย
บ่อใหญ่พูดถึง
ทุกเนี้ย
ฮะ
ทุกเนี้ย
นี่ก้าวบิวไม่จะได้มันไม่จะใกล้ได้ทุกอย่างกัน
ถุงนั้นถุงนั้นถุงนั้นไม่เอา ถุงนั้นก็อนุเอาไว้เอาไว้คู่กับดอกไม้จันทร์
มันเลยเรื่องเองใกล้
กายกันไม่แต่ว่าเจอฝน
ผมว่า
เออ
ทุกคนแต่ว่า
อืม
ตาคนมาแต่น้อยว่าขอเอง
ทุกอย่างไอ้เจ้า
บ่อใหญ่นะ
ตายไปเรื่อยเลยก็ได้ ตายหมดเลยเนี่ยมัน
เดี๋ยวใจตรงนั้นนี่ก็ก่อนเลยล่ะ
ได้ได้ไม่ถ้าว่างๆเดี๋ยวไปด้วยไปถ่ายก็ได้
เดี๋ยว ได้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 เอาปนี้เดี๋ยววันไหนก็ได้ไปถึง
ถ่ายลง YouTube เลยเนี่ยถ่ายลง YouTube อยู่
ว่าไปถึงเราวัดลงปลอมๆถึงลงหนังตู้มเลย
มัน
ถึงไงดีแบบนี้ตึงได้จุดว่ายน้ำตึงลงไปว่ายนี่เพราะว่านี่
โอ้ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
ผมใต้ให้เอาแต่ลานวิวเนี่ย
เออเออไอ้ไอ้ไม่ต้องถึงล้านวิวแสนวิวก็รู้แล้ว
อ่าแต่ว่าตึงต้องไปหาอุปกรณ์ออกแบบมาเรียบร้อยอุดปากอุดมุ้ยดี
อุดจมูกอุดตา
ครับ
กับเส้นผมกันไม่รู้แกะออกมือ
ไม่เราป่ามีกูนเลยถ้าแต่เรา
<laughs> ใช้ใช้ยินเหล็กโกนออกเวลาติดหัวไม่เวลาติดไอ้นู่นนะ ไอ้
ความกว้าง
ไอ้ลูกเบาไม่เวลาติดไอ้ลูกเบาด้วย
ความ เดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วเองอ่ะความกว้างประมาณผมจำนวนรู้สึกว่าสี่เมตร
โอ้
สูงอ่าช่วงเมตรแปด
โอ้
อ่าความยาวสิบสองเมตร
จุจุ
เป็นสระว่ายน้ำด้วยนี่ครับ
นั่นนั่นเท่าเท่าเท่ากับบ่อใหญ่เลย
ผมรับเมาตั้ง ตาเตะกาแรงช่องเส้นแปดนั่น
นั่นนะ หมากันสองแสนแปด ถือว่าบ่อใหญ่นัดนึง แล้วไอ้บ่อบ่อที่สองนะ
ถามว่าเลยครับแต่เราเราต้องใช้ไปนั่งกันกลางมีการช่วยปลัก
น่าเข้าใจเข้าใจ
เมียนนำเมียนจนจ้าของไรมันจะปลักโน้ำนี่เป็น
มันมันมันเข้าใจเข้าใจ
กิจยาที่สุดเลยครับ
โอ้คิดยากเลยมั้ย
บรรดาผมเรียนจบจากก่อสร้างนะ
อืม
เรื่องเจอจ้าของไรนี่เป็นอะไรเดี๋ยวทำยากว่าเพื่อน
โอ้
การประเมินน้ำไหลเดี๋ยวอันตรายไม่น้ำไปแต่มันมันสามารถปลาลุยต่างหน่วยได้
มันมัน มัน พังทั้งเขาเออน้ำน้ำอันตรายขนาดเขาโนโมะเมน
ก็เรียกว่า เรียนการก่อสร้างนี่ไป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 เบื่อวิชาจุลทรรศน์ของไรนะพี่
นี่ขนาดเท่าโรงเรือนนี่หินน้ำพาบายบายนี่เท่าโรงเรือนนี่
วางก้อนด้วยเบาไปแต่ก้อนว่าที่เราเรียนตกตัวนิด
โอ้ นั่นอันตรายน้ำนี่ นั่นขนาดทางขึ้นสวนขนาดเทคอนกรีตอย่างหนาเลยมันกัดวันนิดวันนิดวันนิด ไม่ได้กับน้ำ
นี่ นี่จะเป็นเล็กมาก
เตาอบ เปอร์เซ็นต์น้ำยาง
ได้รู้บ้านเลย
แต่ว่าปนก แล้วได้ปีเล็กลงมั้งไง
เออ
อืมอย่า
โล
ขอจบคลิปก่อนขอจบคลิปก่อนเด็กก็ถ่ายไม่ได้
ต้องลง
ขอจบ